สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับรายการที่นำรูปแบบดีๆนะครับในการออกแบบนะครับ
ค่ะ
มาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ด้วยเทคนิค
ใช่ค่ะ
ทรี ดี Animation นะครับ เรียกว่าบรรยากาศเหมือนจริงนะครับ
เออ
เรานำมาสรรสร้างแล้วก็ออกแบบให้คุณดูทุกสัปดาห์เลยครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โครงการ
ใช่ครับผม
The City นะคะ พระราม ห้า ราชพฤกษ์สองจาก เอ พี ค่ะ
ใช่ครับผมนะโครงการนี้โอ้โหเรียกว่าธรรมชาติมากๆคุณผู้ชมครับอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
นี่เลย
ครับด้านหลังนี่ก็มีสระว่ายน้ำนะครับ
ค่ะ
อืม
มีบ่อน้ำขนาดใหญ่มีน้ำพุนะครับแล้วต้นไม้นี่ไม่ต้องพูดถึงครับเรียกว่าเข้ามาเนี่ยเขียวขจีไปทั้งหมดเลยนะครับวันเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปต่างจังหวัด
ครับ ครับ อ่า ครับ
ที่นี่นะครับเรียกว่าร่มรื่นไม่แพ้ต่างจังหวัดเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ติดใจคลับเฮาส์
แล้ว ค่ะ
ครับ
เอาพี่ชอบ
เรียกได้ว่าหรูหราโปร่งโล่งนะครับ
ค่ะ
แล้วสบายจริงๆ
ค่ะ
เหมือน
ค่ะ
ครับ
ล็อบบี้โรงแรมหรูๆเลยครับคุณผู้ชมครับครับ
ค่ะ
ใช่ครับผมยิ่งช่วงนี้หน้าฝนนะครับหลายคนกลัวไม่ได้ออกกำลังกายนะฮะถ้ามีแต่
อ่า
ครับ
outdoor อย่างเดียวเนี่ยก็จะโอ้โหฝนตกที่อดแล้วนะครับอันนี้
ถูกค่ะ
อืม
ด้านในนะครับก็มีฟิตเนสให้นะครับแล้วก็ไม่อึดอัดด้วยนะฮะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ ส่วนเกสติดใจสระว่ายน้ำค่ะ
ยังไงฮะ
ติดใจอะไรนะ
เพราะว่ามันเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ
ใช่ครับ
ระบบเกลือนะครับไม่ได้ใช้คลอรีน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะครับซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้ระบบเกลือด้วย
นะครับนะฮะ อ่า
โอ้ยค่ะ
มันดียังไงนะครับกับสระว่ายน้ำที่ใช้ระบบน้ำเป็นระบบเกลือนี่นะครับติดตามได้ช่วงนี้ครับกับ
ครับ ครับ
Get Inspired by เอ พี ครับผมเชื่อว่ากีฬาว่ายน้ำนะครับคงเป็นอีกหนึ่งกีฬาโปรดของใครๆหลายๆคนนะครับเพราะเป็นกีฬาที่มีแรงกระแทกน้อยที่สุดนะครับแถมยังเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างอิสระนะครับแต่หลายคนคงเจอกับปัญหาของกลิ่นคลอรีนติดตามร่างกายนะครับตาแดงแสบจมูกอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าคลอรีนนะครับที่ตกค้างอยู่ในน้ำเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับทุกวันนี้นะครับเราจึงมีการสร้างนะครับระบบน้ำเกลือไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบเล่นกีฬาทางน้ำนะครับโดยเกลือหรือโซเดียมคลอไรด์นะครับจะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียเช่นเดียวกันนะครับแต่จะมีความปลอดภัยสูงกว่าคลอรีนครับส่วนความเข้มข้นของเกลือในสระว่ายน้ำเนี่ยจะไม่มากเหมือนกับในน้ำทะเลที่ทำให้เคืองแสบตาหรือแสบผิวหนังนะครับดังนั้นนะครับจึงเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะหันมาลองว่ายน้ำในสระน้ำเกลือเพื่อหลีกเลี่ยงการระคายเคืองนะครับและก็สารตกค้างจากคลอรีนครับ ซึ่งข้อดีของสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือคือนี่นะฮะง่ายๆเลยครับ ข้อหนึ่งนะครับใช้เกลือธรรมชาติในการบำบัดน้ำในสระนะครับ ข้อสองนะครับมีความเค็มเพียงครึ่งหนึ่งของน้ำตาคนเท่านั้นเองครับ ข้อสามนะครับเกลือไม่สูญหายไปไหนครับนำมาใช้ใหม่ได้ตลอดนะครับเวลาจะหายเนี่ยจะหายไปกับการละลายน้ำที่เพิ่มขึ้นเช่นน้ำฝนนะครับหรือน้ำกระเพื่อมที่ออกจากสระเท่านั้นเองนะฮะ ข้อสี่ครับสามารถควบคุมการฆ่าเชื้อโรคในสระได้ตลอดเวลาครับส่วนข้อห้านะครับไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังนะครับไม่มีกลิ่นและยังช่วยให้ผิวหนังชุ่มชื้นอีกด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับสามารถมาชมได้ที่เลยครับโครงการ The City พระรามห้าราชพฤกษ์สองนะครับสระว่ายน้ำเนี่ยใช้ระบบน้ำเกลือเต็มรูปแบบเลยครับซึ่งเป็นระบบที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่มีนะฮะผมเลยเห็นแล้วอิจฉาลูกบ้านของ เอ พี จริงๆนะครับอยากจะเข้ามาไหว้เหลือเกินนะครับที่นี่โอ้ย
เอ พี นะครับไม่เพียงแต่สร้างบ้านเพื่อการอยู่อาศัยเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ เอ พี เนี่ยต้องการส่งมอบความสุขในการอยู่อาศัยที่มุ่งพัฒนาให้ทุกพื้นที่ภายในบ้านเนี่ยตอบโจทย์ทุกความต้องการที่แตกต่างของผู้เมืองอย่างสูงสุดเลยครับ
เอาละครับแล้วใครอยากจะเห็นนะครับสระว่ายน้ำของจริงๆเลยนะฮะอยากแวะมาชมโครงการนะครับก็มาได้เลยนะครับการเดิน
ครับ
ค่ะ
ทางง่ายๆนะฮะโครงการนะครับอยู่ที่พระรามห้านะครับเดินทางมาเส้นพระรามแปดก็ได้หรือ
ครับ
ถนนนะครับบรมราชชนนีก็ได้นะครับขึ้นยาวปื๊ดมาถึงเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามรายการเราย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์รายการตรงนี้นะครับแล้วก็
อ่า
ค่ะ
Facebook ด้วยนะครับ
แล้ววันนี้นะคะโจทย์ของเรานะคะก็เป็นครีเอทีฟหนุ่มไฟแรงนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
จากบริษัทโอกิวีนะคะ
นี่แหละครับเขาก็นะชื่อ
ครับ
ค่ะ
ดังเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
มาให้เราออกแบบบ้านให้นะครับ
ครับ
ค่ะ
บ้านเขาจะเป็นยังไง ติดตามช่วง Get Your Room ครับ
ครับ
ขอต้อนรับคุณนัทเข้าสู่รายการโชว์รูมนะครับ สวัสดีครับคุณนัท
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ครับ
ครับ สวัสดี
ับ
ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครีเอทีฟหนุ่มนะครับจากบริษัทโอกิวีนะครับ
ครับ
ครับ
ครับ ต้องถามนิดหนึ่งพอดีคนผู้ชมทางบ้านอยากทราบไอ้ครีเอทีฟเนี่ยงานเนี่ยรู้ว่ามันต้องคิดหนังโฆษณาอะไรเงี้ย
อืม
โดยปกติงานมันน่าจะสนุกใช่ไหมครับ
ก็สนุกนะครับเจอเหมือนเราเจอใหม่ๆ
ครับ
โจทย์ใหม่ๆ ทุกวันทุกวัน
ครับ
มันก็เหมือนเราได้เปลี่ยนชีวิตบางอย่างบางส่วนของชีวิตไปทุกวันทุกวัน
อ๋อไม่ไม่
นะครับมันก็
อืม
จำเจใช่ไหมฮะ
มันมันมันก็ไม่จำเจครับ
ค่ะ
ไม่จำเจ
ก็สนุกท้าทาย
นี่นะฮะลองยกตัวอย่างโฆษณาที่พี่เคยร่วมทำที่แบบ
ที่สนุกสนุกอะไรเงี้ยอ่า
อ่าที่แบบคุณดูเนี่ยรู้เลยว่าเฮ้ยเคยเคยดูแน่
อ๋อ เคยร่วมทีมทำทำรณรงค์เลิกเหล้าของสสส
ครับ
หลายหลายๆตัวนะครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาเรามองว่าโฆษณาชิ้นนี้ชิ้นนั้นประสบความสำเร็จเนี่ยเขามองจากตรงไหนครับ
ๆอืม
ผมว่าเขามองจากความโดนใจของคอน sumer ก่อน แล้วค่อยไปดูว่าเหตุผลอารมณ์ เราจะโน้มน้าวใจเขาไปทางไหน นะครับ
อ๋อ มารายการโชว์รูมทั้งทีนะครับ ก็ต้องมีโจทย์มาให้เราคิดบ้างเหมือนกันนะครับวันนี้นี่มีโจทย์อะไรมาให้เราคิดครับ
อืม
ก็จริงๆเพิ่งเพิ่งมีบ้าน
ครับ
นั่นไงฮะร่ำรวย
นะครับเป็นของตัวเอง
นั่น
ตอนนี้กำลัง
ไม่ได้ร่ำรวยครับคือ
นำด้วย
มีหลังเล็กๆก็ก็มีบ้านหลังนึงก็พอดีไปซื้อ
ครับ หลังเล็กๆนี่มีอยู่ สามสี่ หลังอยู่ในที่เดียวกัน
หลังหลังเดียวครับหลังเดียวครับพอดีบ้านคุณแม่เนี่ยอยู่มานานแล้ว
<laughs> ครับ
ค่ะ
อยู่มาแบบตั้งแต่เกิดสามสิบกว่าปีเนาะแล้วก็
ครับ ฮะ ครับ
เราก็ถึงเวลาที่เราจะลองมีบ้านบ้างแล้วก็อาจจะเอาคุณแม่ไปอยู่ด้วยอะไร
อ่า
อ
เงี้ยนะครับ
ครับ
ืม
คุณแม่รับรับราชการแล้วก็เป็นเหมือนเขาทำขนมแล้วเขาก็
ครับ
ไซไลน์
ชอบ นะครับแล้วก็ชอบทำแล้วก็เหมือนทำส่งตัวผมเองก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่ตรงนี้มานานแล้วคุณแม่
อืม
อืม
ทำเป็นคนทำขนม
ฮะ
ชอบทำ
อ่า
อืม
ก็คิดว่าโจทย์ตรงนี้น่าที่จะสำคัญจุดหนึ่งของบ้าน
อืม
อืม โจทย์ก็คือว่าจะทำ ทำบ้านขึ้นมานะครับ ในในที่เดิมใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มี มีเขาเรียกอะไร มีประโยชน์ที่สอยที่แบบมีห้องครัวให้คุณแม่ด้วย
อืม
โอ้ค่ะ
นะครับ อย่างนั้นใช่ไหมครับ
เป็นใช่ครับคือพอดีบ้านเนี่ยที่ซื้อมันหลังตัวตัวบ้านมันเล็กนิดนึง
ครับ
แต่ว่าที่เหลือเยอะใช่ไหมฮะ
สเปซ แล้วพอดีที่มันเหลือเยอะที่
อ่า
อ๋อ
ข้างๆมันคือจริงๆแล้วคือที่ซื้อหลังนี้เพราะว่าชอบพื้นสเปซตรงนี้
ชอบที่มันมีที่
อืม
ใช่เพราะว่าต่อเติมในอนาคตหรือว่าเรา
อ่าครับ
ครับ
อยากจะได้ space เพิ่มมันจะได้
ครับ
ค่ะก็มี
ทำได้
ครับ
นะครับโจทย์ก็คือว่าผมอยากจะให้ให้ทางรายการลองลองดูว่าถ้าเกิดว่าผมมี
ครับ
activity อย่างนี้คือทำขนม
ครับ ทำขนม
อือฮึ
ทำครัวอยู่กันแบบ
ทำครัว
เป็น Family
และ
ครับ
จริงๆเป็นคน
ในอนาคตจะต้องมีครอบครัวแน่นอน
ใช่ครับ
ฮะฮะ
แล้วก็คุณแม่ก็ดูก็จะทำขนมอะไรกันได้อาจจะมีการเพื่อนข้างบ้านอยากเรียนก็มานั่งทำขนม
อืม
อ๋อ
เรียนกัน
โอ้โห
เป็นโรงเรียนสอนทำขนม
คุณลูกเป็นคนทำโฆษณาไม่คิดจะทำแบรนด์ให้คุณแม่บ้างเหรอครับ
นั่นสิคะ
ก็ ก็ก็ก็คิดว่าแต่พอดีคุณแม่เขาแบบพอดีตอนที่เขาทำงานเขาจะมีงานสองอย่างเขาก็เลยไม่ไม่ได้อยากจะลงมาทำ
ครับ อืม
อืมอันนี้คือทำ
อ๋
ทำส่วนตัวเขา
สนุกสนุกใช่ไหมฮะ
อ
ทำสนุกของเขาไป
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็
ครับอ่า
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็เลยลองดูว่า
อืม
บ้านเราที่ตั้งขึ้นมาใหม่ที่ที่ที่เพิ่งซื้อใหม่
ครับ
ครับ
จะทำยังไงให้มันเป็น
อื
อืม
เป็นอย่างนั้นได้เพราะว่าจริงๆเป็นคนไม่ชอบออกไปนอกบ้านมาก
ม
โอ้โห
อืมก็อาจจะแบบเปิดโรงเรียนที่บ้านเลยอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ
ใช่
เออใช่
ฮะ
นะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็คงอยากเห็นแล้วนะครับว่าบ้านใหม่ของคุณนัทนะครับ ซึ่ง
อืม
มีเขาเรียกบรรยากาศของความเป็นครอบครัวนะครับ ของคนทำขนมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามชมกันเลยครับ
ค่ะ
มาดู layout plan กันก่อนนะครับจากตัวบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เราก็จะมีเขาเรียกว่าออกแบบเป็น walkway อยู่ตรงกลาง
ค่ะ
อืม
นะครับเป็นตัวเชื่อมกันกับบ้าน
อืม
ครับ
บ้านเก่ากับหลังใหม่ที่เราเติมขึ้นมานะครับ
ครับ
ตัวหลังใหม่เนี่ยพื้นที่เนี่ยการใช้งานเนี่ยก็เราดูแล้วเนี่ยก็คือความต้องการคือจะมีห้องครัว
ค่ะ
ต่อเชื่อมต่อกับส่วนทานอาหารนะครับและมีส่วนนั่งพักผ่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งมองเห็นสระว่ายน้ำที่สวยงาม แล้วก็มี
อืม
terrace นะฮะที่ติดอยู่กับตัวบ้านเก่า
ค่ะ
ตรง walkway นะครับทำให้มันดูเป็นธรรมชาติหน่อยดีไหมเกรซนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
ครับ
ใช้เป็นลักษณะของพื้นนะครับ เป็นกรวดนะครับ
ค่ะ
อืมมันมนหน่อยนะฮะ
โรยสีขาวๆนะครับ สลับกับทางเดินที่เป็นปูด้วยพื้นไม้
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเชื่อมระหว่างตัวบ้านใหญ่กับตัวบ้านเล็กของเรา
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้มันเป็นกึ่งกึ่ง semi outdoor หรือว่าเป็นบรรยากาศกึ่งกึ่ง
อืม
outdoor นั่นเอง คือแบบว่าดูเหมือนนั่งอยู่นอกบ้าน
อืม
แล้วก็ดูนั่งอยู่ในบ้านเพราะมีแสงเงาที่สวยงามนะครับ
ค่ะ
มาถึงตัวที่ตู้เก็บของ